ช่วงบ่าย3โมงเย็นวันนี้นะครับทัพนักเตะทีมชาติไทยจะลงสนามเป็นนัดที่ 3 ของศึกซีเกมครั้งที่ 28 เจอกับมาเลเซีย ซึ่งหากเก็บชัยชนะได้นะครับก็มีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศสูงทันทีครับ
ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงเล่น 2 เกมแรกเอาชนะทีมชาติลาวได้ 6-0 และชนะติมอร์เลสเต้ 1-0 มี 6 คะแนนรั้งอันดับที่ 2 ของสาย B เนื่องจากลูกได้เสียเป็นรองเวียดนาม ส่วนมาเลเซียอยู่อันดับที่ 3 โดยเกมแรกชนะติมอร์เลสเต้ 1-0 และนัดที่ 2 แพ้เวียดนาม 1-5 ซึ่งมาเลเซียจะแพ้ไม่ได้อีกเป็นอันขาดไม่เช่นนั้นจะตกรอบทันที ความพร้อมของทีมชาติไทยจะไม่มีพีรพัฒน์โนชยาแบ็กซ้ายตัวเก่งที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่าทำให้สุริยาสิงห์มุ้ยได้ลงทำหน้าที่แทนส่วนคนอื่นๆพร้อมลงสนามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินทิติพันธ์พ่วงจันทร์ชนานันท์ป้อมบุปผาโดยโชคทวีพรหมรัตน์ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดเผยว่าเกมนี้ต้องคว้าชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นเพื่อการันตีการเข้ารอบแม้จะเป็นงานที่หนักแต่ก็จะเล่นเกมรุกตามสไตล์ซึ่งการที่ไทยได้พักนานกว่าทำให้ร่างกายได้พักฟื้นดีขึ้น
เรานะครับ ได้พักเยอะกว่าเขานะ1วันนะก็อย่างที่บอกนะฮะกว่าจะแข่งเสร็จเนี่ย เที่ยงคืนนะฮะตีหนึ่งตีสองถึงได้นอนนะฮะแล้วก็เมื่อคืนอาจจะพักผ่อนน้อยแล้วครับพรุ่งนี้แข่งด้วยนะครับผมว่า เรื่องสมรรถภาพเนี่ยนะฮะมันด้อยแน่นอนนะฮะ ทางวิทยาศาสตร์การกีฬามันแน่นอนอยู่แล้วเพราะมันไม่ถึง48ชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะเพราะนั้นในเกมของเราจริงๆแล้วนะฮะของเราก็ต้องเดินเกมนะฮะ ไปอีกนะครับ พรุ่งนี้น่าจะมันนะฮะเพราะว่ามาเลเขาต้องเปิดเกมรุกแล้วนะฮะเพราะนั้นพื้นที่ข้างหลังอาจจะมีเยอะแต่ว่าผมบอก ลูกทีมแล้วว่านะฮะ เกมรับต้องมาก่อนนะครับตอนนี้นะครับถ้ารับดีนะครับเกมรุกเดี๋ยวเราทำได้เองนะมันไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ
สำหรับ 11 คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยในระบบ 4-3-3 ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูชนินแซ่เอียะแบ็คขวานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมแบ็คซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยคู่เซ็นเตอร์ฮาฟอาทิตย์ดาวสว่างกับธนบูลเกษารัตน์กองกลางประกอบไปด้วยสารัตน์อยู่เย็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ชนาทิพย์สงกระสินริมเส้นฝั่งซ้ายรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกริมเส้นฝั่งขวานูรุนศรียันเกมและกองหน้าตัวเป้าชนานันท์ป้อมบุปผา โดยเกมนี้ทีมชาติไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินลงสนามส่วนสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกันในศึกซีเกมเจอกันทั้งหมด 22 ครั้งทีมชาติไทยชนะได้ 8 ครั้งเสมอ 7 ครั้งและมาเลเซียชนะ 7 ครั้งทว่าการเจอกันครั้งสุดท้ายคือซีเกมครั้งที่ 26 ที่ประเทศอินโดนีเซียรอบแรกปรากฏว่าทีมชาติไทยแพ้ไป 1-2
แม้2เกมแรกทั้งเตะทีมชาติไทยจะเก็บชัยชนะได้นะครับแต่นัดนี้เจอกับมาเลเซียที่สถานการณ์บีบบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นดังนั้นคงไม่ใช่งานง่ายของนักเตะไทยในการเก็บ3คะแนนซึ่งแฟนบอลชาวไทยสามารถร่วมเชียร์กันได้ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับวันชัยไกรศรขจิตถ่ายภาพธรรมวัฒน์เอกฉัตรรายงาน